โอเคนะคะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ตอนนี้ก็มารับชมกับ จะอ้อมกันอีกแล้วนะ มาใน part ที่3นะคะ นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว เอ้ยแป๊บนึง โอเค มา แต่ไงก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีแหละ โอเค เฮ้ยจะอุ้ย ด่านนี้ไม่มันไม่เอาไม่เล่นด่านนี้ไม่เล่นด่านนี้เดี๋ยวเปลี่ยนด่านสักครู่ค่ะโอเคนะคะมากันต่อเลยนะคะมา โอเค อ้าวลืมกด ก็ตั้งท่าใจนั่นเองก็เลยไง โอ้ด่านอะไรกันเนี่ย มีคุกข้างล่างด้วยเราต้องไปดูสไลด์ ฮึบ ไม่แตก ไม่แตกฮ่าเอ้าทำไมตัวมันแข็งขนาดนั้นอุ้ย อย่าต่อ <laughs> เฮ้ย แตก <gasps> ไม่นะฉันจะตกแล้ว <laughs> ฉันเดินขาเลยช่วยกันด้วย รถก็เดินขาเหมือนกันเหรอ จะออกไปจากที่นี่ได้ ต้องออกไปจากที่นี่ ฉันจะออกได้ฉันจะออกได้อุ้ยฉันจะออกไปได้อยู่แล้วเนี่ย ไม่นะฉันจะเสียเริ่มไม่เลยตอนนี้ ใครตกคนแรกคนนั้นแพ้โอเค ตอนนี้เขาได้หนึ่งละ วิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดนี่ทำงี้ไปเลยนะไอ้เขาจะได้นั่นอุ้ยมีรู เดินนี้เดินนี้เดินนี้ ไอ้ไม่ฉันไม่เอาไม่เอา เฮ้ยรูจะตกแล้วเอ้ยเขาจะตกแล้วเขา ตกไปสิตกอะตกขาตกแล้วข้างหนึ่งขาตกแล้ว <laughs> เย้ ตอนนี้หนึ่งเท่าแล้ว ไม่ได้เราต้องทำกับดักให้เจ้าขาว ฮึบโห เมื่อกี้ก็หมุนเลยอะ ไม่ได้หลอก นี่แตกละเฮ้ย เฮ้ยไม่ตกเลยเราไม่ตกครุกเราไม่ตกครุกหาใครตกครุกคนนั้นแพ้เลย เฮ้ยระวังเอ้ย โอ้เกือบ ไหนก็จะมาทับเรางั้นหรือ หุย เราจะผ่านไปด้วยกัน จะผ่านไปด้วยกัน เราจะผ่านไปด้วยกันนะ ถ้ารักครุกถือไม่ใช่ ตกไปเลยโหเลี้ยวทำไมอ่ะ ทำไมนายถึงต้องเลี้ยวด้วย เอ้ยเอ้ยเลี้ยวเกินไปเลี้ยวเกินไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่ล้มด้วยอ่ะแข็งแรงดีนี่ แข็งแรงดีนี่ อ๋อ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  ไม่ไหวนะบางทีโอ้โห ดมก้นด้วยดมก้น ตกไปเลย เย้เอ้า <laughs> ต้องอยู่บนพื้นก่อนที่จะตายใช่ไหม ตอนนี้2-1แล้วใช่ไหม2-1อ่ะ2-1ละ2-1แล้ว เอ้าโอ้ยกดค้างเกินไป ฮึบนี่แตกแล้วครับเนี่ยทำกับดักไว้เรียบร้อยละอ่ะ แล้วก็กระโดดลงบ๊ายบายโชคดีนะ <laughs> เดี๋ยวทิ้งแฟนขนาด เอ้า <laughs> นี่เสาตกแล้ว ให้พื้นมันไอ้นั่นขึ้น เราจะรอดูแฟนเราติดคุกนะ แฟนเรางงว่าเราไปไหน ตกลงไปตกไปสิ <laughs> ตกไปเลยตกไปเลย ตกไปสิเราจะนั่งอีกเย้ ฮู้ โชคดีมากเลยนะจ๊ะตอนนี้3-1แล้วอ่ะ5เป้า5เป้า นี่ทำกับดักไว้ละโอเค ได้ตลอดเวลา เอาทับขาเราอีก อ้อขาข้าเจ็บนะเตะนี่มีสะกิดขานิดนึง สกัดไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหโอ้โห สกัดไม่ใช่ไม่ใช่สะกิด ถือว่าเสี่ยงนะอยู่บนถือว่าเสี่ยง ถือว่าเสี่ยงที่อยู่บนกระดานแผ่นเนี้ยนะ แต่ต้องทำ กับดักไว้เยอะ ทำไว้เยอะๆเอ้าไม่แตกด้วยโอ้โห โอเคมันก็ต้องทำกับดักไปเยอะๆฮึบโอเคโอเค เย้ เย้4-1แล้ว โอเค เอา10เป้าเลยแล้วกัน ฮึบเอ้าไม่แตก ฉันมาอ๋อไม่แตกอีกแล้ว เฮ้ย การหลบครั้งยิ่งใหญ่ เฮ้ยบ้านเราจะพังแล้วอ่ะ ทำอะไรลงไปเนี่ยมาทำบ้านเราทำไมนี่เตะลงไปเลยนี่ ลงตาม เรามาถึงจุดนี้ละต้องทำให้ รถเนี่ย ตกลงไปบนทะลุมิตินะ โอเค เฮ้ยนี่แน่ เธอกระโดดไม่เป็นใช่ไหมรถเรารู้ เธอกระโดดไม่เป็น เราต้องสะดุดมันไปซะ แล้วเธอก็ทับเรา อ้าวเธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ เอาเตะเราอีก ฮึบไม่ถึง เฮ้ยโอ้โหจับขา จับขาเลยอะ เย้ ถึงแม้จะจับขาสักเพียงใด ตอนนี้5 5 5 5 1แล้วใช่ไหม นี่ เราจะทำกับดัก เธอมาแล้ว นี่หลบเข้าไปในบ้านก่อนหลบเข้าไปในบ้านก่อน เธอมาแล้ว หลบ <laughs> อย่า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  แล้วเธอก็ตามเรามา 2 5 รีบไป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  ฮึบ เรียบร้อย ใครจะตกใครจะตกโอ้ แต่เธออยู่ข้างในสุดเย่ 6 2 <laughs> อ๋อผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เตะเสาสิให้เสามันหักไปเลยแล้วเธอก็ทับไป ไม่ทับ ไม่ทับ โอ้โห เรามาถึงจุดนี้ละ เราต้องหนี มาถึงจุดนี้เราต้องหนี เย้ <laughs> 7 2 เธอมาใกล้แล้ว นี่แน่ เอ้า ไม่พัง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพังเลยเนาะ โอเค นี่ เฮ้ย ราวแล้ว ราวแล้วอ่ะ เอาให้เราตีลังกา เอาให้เราเตะอากาศอีก เฮ้ย มันราวแล้ว มันราวแล้ว เธอรีบผลักเราลงไปเร็ว เธอ เร็ว yes โอ้ย ผ่านมาได้ไงเนี่ย ถ้าเราทำพลาดอะไรเราลุกให้ขึ้นมาก่อน เธอสช่วยเรานะ ได้ <laughs> แต่ยอมตาย สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ เอ้า เฉย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค นี่แน่ ฮ่าฮ่าโอ้ยเป็นรูเลยอ่ะ เสร็จแค่แล้ว เฮ้ย เย้ ผ่านละ ฮู้ ไปเลย บ๊ายบายเธอ ตกหลุมไปเลย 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 เธอมาแล้ว โอ้โห แบบเตะแล้ว ไปได้อย่างไรนี้ นี่ พุ่งตัวเตะขาเธอเลย ตก เย้ ฮู้ 8-2 เธอล้มเองนะ เราไม่เกี่ยว นี่ พุ่งตัวเลยอ่ะ อย่าไปทางนั้น เอาแล้วสิ เดินทางนี้ ทางนี้ ฮึบ ผ่านสิ ผ่าน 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 อุ้ย ไปเร็ว ไป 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 ก่อนที่เธอจะมา ไปเร็ว เร็ว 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 โอเค ผ่านแล้ว เฮ้ ฮู้ เธอทับเราไหมเนี่ย ทับเราไหม อุ้ย ไม่ทับ สวัสดีเธอ ฮึบ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปในคุกซะเลยนี่ เอา นี่ สะดุดสักนึง เฮ้ย ฮึบ นี่ ทำ เอา ไม่ล้มอ่ะ นึกว่าจะทำเธอล้มซะอีก เอา ไปกอดเสาเฉย อ่ะ ยอมแพ้ ยอมแพ้ อ่ะ อันนี้ยอม ยอม ยอม เดี๋ยว ทำท่าดีๆกัน ต้องลงด้วยท่าสวยๆ 3 2 1 เฮ้ โอ้ ตีลังกาลงเลย 38 แล้วนะครับ ขอรับ 38 แล้ว เธอลุกมาได้แล้ว เธอ ลุกมาได้แล้ว ลงไปเลย ลงไปสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย48 อ้าวเธอทำเองนะ เราบอเกี่ยว เธอมาเธอมาแล้วเธอมาแล้ว เราลงไปแล้ว อุ้ยเราทำเสาหัก นี่เราพยายามจะทำอะไรนะ อ๋อ อย่าเข้าไปในครุกนะ อย่าเข้าไปในนั้นเด็ดขาดเลยนะ กระโดดเข้า58 <laughs> กำลังจะบอกเลยว่ากระโดดข้ามตัวเธอ หูย เธอหยุดเลยอะเธอหยุดทันทีทันใดเลย ฮึบ โอเคโอเคยังพอ มันเป็นรูปแล้วช่วยเราด้วยนะเธอ เราอุตส่าห์ช่วยเธอให้ตกเข้าไปในครุกนั้นแต่เราไม่อยากไปเองอะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย อ้าว68 <laughs> มันจะบอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ โอ้ยแค่เดินแค่นี้โอ้ อย่าได้โปรด ได้โปรดเอ้ยไม่ตกไม่ตก แต่ตอนนี้จะตกแล้วแหละ <laughs> 78ทำไมเฉย ไม่ได้การละ นี่ทำกับดักไว้ก่อน เป็นรูละอ่ะ อันนี้เธอทำรูเองอะยา ทำเองเดินเองตลอด88 <laughs> นี่ทำอย่างนี้ไว้ซะเลย นี่เตะรั้วตัวเองเลย โหแล้วยังมีหน้ามานั่งอีกโอ้เธอตกลงไปเลยเธอขาข้างหนึ่งเธอตกไปแล้วน่ะ ตกไปเลยเธอ เย้98เย้ ฮู้ อยู่แค่นี้ โอเค ฮึบ โอเค เฮ้ย yes ตกไปแล้ว <laughs> 18 โอเค แล้วพบกันในด่านต่อไปเลยค่ะ โอเคนะคะ มากันต่อเลย โอ้ด่านไรเนี่ย เราจะต้องไปตก บันไดนั้น ฮึบ โอเค เราจะต้อง เราไม่ตก <laughs> แต่เราเกิน นี่แค่5เป่าก็พอ เอ้า กดไม่ติด เอา เอาใหม่ อันนี้5เป่าพอ โอเค เมื่อกี้นับมา เป็น 1 1 1 0 ไปแล้ว เราไปแล้ว เราไม่รอแล้ว เราไปแล้ว โอ้ นี่เราปีนเขาลงมาแล้วเนี่ย เมาส์ถอย โอ้ นี่เราเป็นนกตกมาจากบนต้นไม้ เอ้า คาอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไม่คาละ โอเค เรารอ ได้แต่รอ รอ และเราก็กระโดดหนี ฮิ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  บายบาย โชคดี อ้าว มันไม่โชคดีแล้ว เอางี้ดีกว่า ใครตกจากไม้นี้ก่อน คนนั้นแพ้ อ่ะ เมื่อกี้ไม่นับ เมื่อกี้ยังไม่ โอเค ใครตกก่อนคนนั้นแพ้นะ อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืม เฮ้ย นี่ เราต้องตกให้ถึงพื้น โอเค โอ้ย ทับเราอีกแล้วเนี่ย มันจะทับอะไรเรานักหนา เอ้า กระโดดไม่ได้อีก ตกไปเลย ตกไปเลย ตกไปแล้ว โอเค พอมันตกปุ๊บเราก็ต้องตกบ้างอ่ะ จะ เอ้า หมุนไป360องศาเลย โอเค เราตกไปแล้ว เราสักครู่หนึ่ง เรากำลังตาม <gasps> ไป 2-0 <laughs> โอเค ฮึบ เรานายเราไปก่อน เราไม่กล้าเนี่ย เราไม่กล้าจริงๆ โห พอที่เราตกเร็วจังเลยเนาะ รู้ <laughs> คาอยู่ตรงนั้นอยู่เลย 3-0ได้ ลงไปเลยลงไปเลย ไม่ต้องมาคาเลยลงไปเลยบ๊ายบายโชคดีนะ ยังคาอยู่อย่างนั้นอีกแล้วโอ้ โอเคโอ้ยนี่มันไม้เลยเฉยเลย ตีลังกาลงเลยเมื่อกี้ โอ้โห yes 1-3แล้ว อันนี้แค่5เป้าก็พอ เพราะว่า มันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เรียนติดเรียน โอเค เฮ้ย ทะลุมิติไปเลยเนี่ยฮะ D1แล้วเนี่ย กดสิ ฮึบฮึบ ใหม่นะเราจะตกเราจะตก นี่นะโอ้หนีบแขน บ๊ายบาย yes 2-4แค่1แต้มเท่านั้นมันก็จะชนะเรา ด่านเมื่อกี้เราชนะใช่ไหมด่านนี้มันก็จะชนะ เรานะ เฮ้ยเรายังคาอยู่ เรายังคาอยู่ตกลงไปเลยตกไปเลย เราแพ้ โอเคนะคะก็ ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ